สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเจี๊ยบก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะมีรถ แนวแต่งสีดำโทนดำนะคะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่ชอบสีดำดุดันเข้มเนี่ยต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะอาเจี๊ยบขอแจ้งรายละเอียดก่อนนะคะ ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ กำลังแรงบิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ แล้วรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของ Ford Ranger นะคะ จะมีระบบช่วยลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะคะ มีระบบช่วยออกตัวในการลาดในทางลาดชันนะคะ มีระบบสามารถบังคับโค้งได้อย่างแม่นยำเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแนวเบาๆแต่สีดำดุดันขนาดนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวอักษรฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นดำดำแบบดำกากเพชรนะคะ ก็คือดูมีเสน่ห์มีสไตล์ขึ้นมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะคะ ก็คือ request จะมาได้เลยว่าลูกค้าชอบสีอะไรอยากทำสีอะไรให้ match กับตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนกันชนนะคะ เป็นกันชนเดิม กันชนเดิมมีความแข็งแรงนะคะ ซึ่งผลิตมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ของเขาเนี่ยจะมีไฟตัดหมอกมาคู่กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ใช้งานได้ดีนะคะ ในสภาพอากาศมีฝนตก มีฝุ่นละอองนะคะ จะช่วยให้แบบขับแล้วแบบ อมองเห็นช่องทางของทางได้มากขึ้นนะคะ ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นไฟตัวนี้จะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่เจี๊ยบจะใส่เป็นครอบไฟให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ match กับชุดแต่งของรถคันนี้ทุกส่วนเลยค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็น สกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ สกู๊ปทรงเตี้ยตัวนี้จะเป็นสีดำด้านตัดกับตัวรถสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความดุดันให้ตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าชอบสูงหรือชอบ ทรงเตี้ยนะคะ รูปแรดรูปม้าจะมีให้เลือกหลายแบบหลายลายมากนะคะค่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้จะมีให้เลือกนะคะ ว่าลูกค้าต้องการแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดนะคะ ตัวนี้ที่มีหมุดเงินนี่นะคะ ก็คือไม่ได้มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าตัวรถจะไม่มีการเสียหายนะคะ ถัดลงมาเป็นยางขอบ สิบหก นะคะ แม็กก้านนะคะ ตัวนี้เป็นยาง ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นยางของ Monster นะคะ อาร์ ที สาม นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายแม็กยางเองนะคะ สามารถสอบถามเจี๊ยบได้นะคะว่าแม็กยางตัวไหนเข้ากับตัวรถของคุณนะคะ หรือว่าชอบแบบไหนนะคะอ่าตัวนี้ยางของเขาเนี่ยจะมีความยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนะคะ อันนี้ลูกค้าให้ความปลอดภัยกับลูกค้าได้อีกนะคะ ถัดมาเป็นครอบโลโก้แก้มนะคะ ตัวนี้ครอบให้เป็นสีดำด้านนะคะ ทุกส่วนเรียกได้ว่าของทุกส่วนของรถเลยก็ว่าได้เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดมาเป็นกันสาดนะคะ กันสาดตัวนี้จะติดตั้งให้จากโรงงานนะคะ ทุกนั่นเลย แล้วก็เบ้ารองมือจับนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านเช่นเคยค่ะ มีอักษร Ranger สีแดงค่ะ ค่ะถัดมาเป็นราวหลังคานะคะ ตัวนี้เจี๊ยบใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะใส่เพื่อความดูสปอร์ตดูสวยหรูเฉยๆนะคะ อันนี้ลูกค้า request มาให้ใส่ให้รถเพิ่มเสน่ห์ของรถให้มากขึ้นนะคะ ตัวนี้เจี๊ยบก็ใส่ให้เป็นสีดำด้านค่ะ ค่ะมาถึงด้านหลังของเรากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้ง liner นะคะ liner ของ Ford นะคะ มีขนาดซุ้มล้อที่เล็กนะคะ สามารถจุของได้หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ มาถึงดาบหลังนะคะ เป็นเบ้ารองมือจับรูปดาบหลังนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความดุดัน เพิ่มความคมให้รถไปอีกนะคะ ไฟข้างนะคะ ไฟท้ายนะคะ อ่ามาถึงไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายตัวนี้จะเพิ่มครอบไฟท้ายให้อย่างที่บอกนะคะ ชุดแต่งของเจี๊ยบก็คือจะเน้นเป็นสีดำด้านนะคะ ค่ะ มาถึงกันชนท้าย กันชนท้ายเป็นกันชนเดิม ซึ่งมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้มีความพิเศษก็คือเป็นเซ็นเซอร์ที่บ่งบอกสถานภาพรถไปทางหน้าจอให้ลูกค้าทราบ ให้ผู้ขับขี่ทราบได้เลยนะคะค่ะ แล้วสำหรับใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ชอบรถสีดำดุดันแบบนี้นะคะ หรือชอบสีอื่น หรือชอบชุดแต่งแบบอื่นนะคะ ก็มาเข้ามาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ เจี๊ยบพร้อมยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจี๊ยบฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เจี๊ยบฟอร์ดปทุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะทำคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ในวันข้างหน้าจะมีรถ Ranger เป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคอยติดตามชมกันนะคะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ต้องการทดลองขับรถก็สามารถโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้นะคะ อาจอาจจะเข้ามาขับที่โชว์รูมหรือนอกสถานที่ก็ได้นะคะ แคมเปญส่วนลดนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็เข้ามาปรึกษาเจี๊ยบดูก่อนนะคะ เจี๊ยบมีแคมเปญรองรับหรือไฟแนนซ์ รับจัดไฟแนนซ์ให้ทุกอาชีพเลยนะคะ ทุกสายงานเลยนะคะตัวนี้นะคะ ส่วนลดของตัวนี้นะคะ ส่วนลดในตอนนี้นะคะ มากกว่า หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ยังไงใครต้องการรถกระบะไว้ใช้งาน ไว้ใช้แบบออฟโรดหรือไว้ใช้แบบครอบครัวเจี๊ยบมีให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ